กับข้าวขี้เมา EP นี้ พบกับ3เซเลบกับเรื่องเมามันๆ ที่เรารวมคัดสรรความฮาเน้นๆ พี่เอมมี่กลิ่นประทุม
คนที่มันอีเนี่ยเนาะมันก็จะเห็นภาพอะไรเงี้ยฉันก็ขับรถเร็วนางก็
พี่น้ำรพีภัทร
ฝันบางทีลุกขึ้นมาแล้วจับที่นอนเปียกๆเฮียเอ้ย
และพี่บิ๊กทองภูมิ
ไลฟ์ TikTok เนี่ยมีคนหนึ่งเขาตีกับแฟนคลับเขาด่ามา5 วันขึ้นมาปุ๊บแม่งด่ากูผู้ชายเฮียผู้ชายเลวกูก็เออก็จริง กูก็ตอบก็จริง
อ้าว จะรออะไรละจ๊ะ กับข้าวขี้เม้าท์ Special เริ่มกันที่พี่น้ำรพีภัทรกับการพูดเสียงความคิดในละคร ขอบอกเลยว่ารพีภัทรถูกใจสิ่งนี้
ขอย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่พี่เนี่ยอยู่กับคีตาแก๊งคีตาเบญจาคีตาความรัก
จ้ะ ครับ
จันทร์ก็ไม่ว่างอังคารก็ไม่ว่างพุธก็ไม่ว่าง ไม่ว่างสักวัน
ทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาไม่ว่างอะไรนะกับเพลงเขา
อยากรู้ว่าตอนนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงที่เราค่อนข้างดัง มาก ๆ เลยแหละ กับสมัยเนี้ยที่เราแบบเหมือนไม่ต้องวางตัวเยอะแบบเมื่อก่อนเราวางตัวหนักไหมแบบในเรื่องของการแบบ keep character ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบ
นี่คือพระเอกคนหนึ่งที่ดังมากในช่องมากสีเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมว่าสมัยนี้คนดูเขาเข้าใจได้เขาแบ่งแยกได้แล้ว โอเค ในละครตอนนั้นก็อาจจะอินในช่วงนั้นก็เข้าไปก็อินเข้าไปเลยอะซึ่งละครก็เมื่อก่อนมันก็มีเสน่ห์ด้วย character ตัวละครที่มันแตกต่างแล้วมันก็ชัดเจน ถึงจะทั้งมีทั้งหมด 5 คู่ผู้ชาย 5 ผู้หญิง 5แต่ว่า character ของแต่ละตัวมันชัดเจนชัดเจนมาก
เหนื่อยไหมที่ต้องพูดคนเดียวเวลาอยู่ในหนัง
<laughs> ภาพความคิดเหรอภาพความคิดทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้
ตอนนั้นเคยคิดไหมว่าทำไมต้องพูดวะเคยคิดไหมหรือว่า หรือมันยังไม่มีใครเอามาขยี้วะเหมือนในตอนเนี้ย
นั่นน่ะสิ
ถ้าเมื่อก่อนคิดไหม ก็ไม่
แต่บทมันเขียนไว้ยังไงมันก็ต้องอย่างนั้นนะแต่ในชีวิตจริงเรายังไม่เคย หรือกูจะเป็นอย่างนี้จริงๆแต่คิดไม่แต่มันต้องมีเสียงออกมาถูกต้องไหมล่ะบางทีมันก็เป็นแบบแค่เป็นเสียงคิดในใจแต่พูดออกมาแต่แค่หน้าเล่นสีหน้ามันก็โอเคใช่
ชอบแมสซีนที่อ่านจดหมายแล้วมีคำพูดเป็นเสียงออกมา วันนี้แม่อย่างเงี้ย ชอบขึ้นต้นว่า แม่ส่งเงินไปให้นะลูก แต่ไม่รู้ว่าพอใช้หรือเปล่า ชอบมีอะไรอย่างเงี้ย คือมองย้อนกลับไปเราขำไหมหรือว่า
แต่คือมันคือการนำเสนอแหละ คือเราถ้าอ่านเฉยๆบางทีมันก็อาจจะไม่ทันบางทีตัว มันก็ต้องให้เสียงเพื่อเป็นการสื่อสารสำหรับคนดูแล้วก็ กับละคร
แบบ
มันก็คือการสื่อสารซึ่งกันและกัน
ฉันฝันไปแล้วเนี่ย ก็ออกปะ อะไรวะ แต่ชีวิตจริงเราก็ไม่ทำเนาะ
ชีวิตจริงไม่ทำ
เคยฝันแล้วตื่นขึ้นมาพูดคนเดียวไหม
คือฝันบางทีลุกขึ้นมาแล้วจับที่นอนเปียกๆเฮียเอ้ย
มาเมากันต่อเลยจ้ากับคุณพี่เอมมี่กลิ่นประทุมที่ขอเมาคุณสามีเรื่องการหยอดน้ำมันกัญชาละล่าเอามันเป็นยังไงล่ะเนี่ย
เรื่องภาพตัดคือตัดแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรื่องกันอะไรพวกเนี้ยพี่ไม่ค่อยแบบพี่ไม่ได้มันไม่ถูกอ่ะ
ใช่เหมือนกันจริงๆหนูก็ไม่ถูกหนูก็เคยอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เคยเหมือนกันแต่ภาพไม่ตัดนะแต่เป็นอาการอย่างนี้เหมือนกันคืออาการแบบวิตกจริตอะ ชอบเป็นน่ะเป็นคนแบบคือคนมันคิดอะไรตลอดเวลาแล้วเวลาวันหนึ่งถ้ามันเจออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอ่ะมันจะคิดไปหมดเลยนึกออกปะ
คือไม่ชอบอะไรที่แบบเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ใช่
ก็เลยไม่ค่อยชอบอันนั้นสามีก็เคยเกิดเรื่องนางก็ ไอ้น้ำมันอ่ะก่อนนอนอยากจะหลับสบายแต่ด้วยความที่นางเล่นเกมอ่ะแล้วนางก็หยอดเราไม่ดูว่าหยอดเท่าไหร่ อีนี่ก็นอนไปแล้วนะสักพักนอนอยู่ก็มีอีตัวไหนก็ไม่รู้ยืนข้างเตียงฉัน แมนนี่แมนนี่เขาเรียกแมนนี่แมนนี่ พาไปโรงพยาบาลหน่อย เป็นไรอ่ะ ไอจะแบบ อยู่อย่างเงี้ยเป็นไรอ่ะไอแบบ จะตายแล้วจะตายแล้วฮะลุกขึ้นมาตี 5
ค่ะ
ขับไปโรงพยาบาลแล้วคนที่มันอีเนี่ยเนาะมันก็จะเห็นภาพอะไรเงี้ยฉันก็ขับรถเร็วนางก็
มันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆนี่ก็
ก่อนลงแบบก่อนลงจากรถอะลงบันไดก็กว่าจะประคองขึ้นมาเพราะบันไดสูงมากบันไดมีอยู่แค่นี้ ไม่ลงสักที
มีมันเดินไม่ได้เลย
อีนี่ก็คือเราไม่ชอบด้านนี้ไงแบบก็นี่ไงจะเป็นอย่างนี้ไงแล้วมันก็ไม่แบบ ต้องไปโรงพยาบาลแล้วแบบแล้วหน้าซีด
มือเย็นกลัวสามีตายมากไปโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินหมอ
หมอโดนเลยไหมครับหยอดน้ำมันกัญชาหมออย่างเงี้ย ฉันก็อายเขานะอีนี่ก็อยู่บนห้องแล้วก็แบบ
เอาน้ำเกลือเข้านู่นนี่แล้วนางเริ่มแบบ
คงเพ้ออ่ะคงคิดว่าตัวเองจะไปแล้วสั่นเสีย I'm sorry
ฮะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ อยู่ดีๆก็เก่งภาษาอังกฤษ I'm sorry I'm so sorry I'm sorry แล้วก็จะเซ็นเอกสารจะมอบพินัยกรรมทุกสิ่งอย่างให้ฉันแล้ว ฉันบอกเธอเธอไม่ได้เป็นอะไร พอสักพักหนึ่งหมอบอกว่า เหมือนจะเข้าแบบไปอยู่ใน ICU มั้งต้องเปิดห้อง 48,000 สาบานพอผัวจะเซ็นปุ๊บเอ้ยผมหายแล้วว่ะ จริงๆแต่มันจะบอกว่าจังหวะมันพอดีแล้วฉันก็หันไปฮะ เออหายแล้วหายแล้วจริงๆหายแล้วไปกลับบ้าน คือพอมันจะหายมันก็จะหายอะ
และปิดท้ายด้วยหนุ่มตัวตึงคนนี้กับพี่บิ๊กทองภูมิ คนนี้เนี่ยขอไม่เล่าอะไรมาก <laughs> ไปดูกันเลยดีกว่า
จริงๆพี่บิ๊กก็เป็นคนไปเรื่อยอย่างเงี้ยเวลาเราเมาอ่ะเราเป็นคนไปเรื่อยปะ
ไม่กูไม่ค่อยกินหรอกเหล้าน่ะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ พี่ดูกินนะเว้ยเหมือนกินก่อนมาเลยอ่ะ
กูกิน กูไม่ได้กินก่อนมาเมื่อคืนกูอัดเพลงถึงประมาณตี 1อ่ะเนี่ยเช้ามา นี่เลย เทเท ไอสัตว์นางก็โทรมา
ลวกอะไรอ่ะ
ตั้งไว้เฉย กูเหนื่อยกูพักก่อนเดี๋ยวกูค่อยปิด
เออนอนก่อนได้นอนก่อน
เออ
เดี๋ยวค่อยตื่นมาเล่าเดี๋ยวไหวค่อยเล่า
เอ้ยกูว่าอันนี้ไอ้กูลวกอีกทีได้ไหม
อ้าว บ้า
กูชอบกินแข็งๆ
อ๋อ ลวกไปหมดเลยนะ
ไม่คือมันเย็นแล้วไง กูชอบเดี๋ยวอันนี้เสร็จปุ๊บพอมันร้อนปุ๊บค่อยลงร้อนเลยเพราะอย่างนี้เดี๋ยวมันเย็นกูไม่ชอบกินเย็น
เออโอเคโอเคโอเค
เออกูก็อยากทำของกู โอ้ยถ้ามึงไปร้านนี่คือมึงทำตามใจมึงไม่ได้นะนี่
อะไรวะ อยู่แล้วก็ร้านใครอะพี่บิ๊กทำไมตัวสั่นๆวะ หรือนี่คือเอฟเฟกต์ของการที่เราไปหาหมอบ่อย
ไม่ร่างกายมันไม่ค่อยดี
ๆหรอ มันแบบ
มันเหมือนแบบข้างในมันคือ
เป็นยังไง
เอาจริงๆมันคือเหมือนแบบหมอบอกว่าเราต้องนอนต้องกินอะไรให้พอ
พร้อมยัง
โอเคเนาะ
เออ ไม่ต้องเททั้งน้ำนะเทแค่
เออ
ไม่ค่อยไว้ใจเลย
อันนี้ก็คาดหวังอยู่
ไอ้เหี้ย
แต่รายการสนุกนะเอออีนี่เก่งนะ ทุกคนเก่ง
เฮ้ยพี่เอาจริงๆถ้าเกิดตั้งแต่ฟังมานะ
มันด่า อืม
สิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยคือพี่บิ๊กแม่งเหมือนเป็นคนแบบเห็นอย่างเงี้ยถึงเขาจะดูพูดไปเรื่อย
อืม
เรื่อยๆไปเปื่อยแต่เขาแฝงด้วยความหวังดีกับใครหลายคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขาแบบเรียกว่าเกือบทุกคน
ไม่ต้องเกือบทุกคนหรอกทุกคนมึงรู้ไหม
ถ้า ไม่แน่เกือบ
ทุกคนที่เขาด่ากูเนี่ยกูรักเขานะมึงเชื่อไหมว่าถ้าเขาไม่มีกินกูให้นะ แล้วมึงรู้ไหมว่าเขาด่าเนี่ยกูก็ยืนให้ด่ากูไลฟ์
เออ
TikTok เนี่ยมีคนหนึ่งเขาตีกับแฟนคลับเขาด่ามา5 วันขึ้นมาปุ๊บแม่งด่ากูผู้ชายเหี้ยผู้ชายเลวกูบอกเออก็จริง กูก็ตอบก็จริงก็มันจริงเลยกูจะไปเถียงอะไรล่ะถูกไหมล่ะ
กินแต่เกี๊ยวไหม
เออก็ได้เสร็จกูก็เลยให้เขาด่าพอเขาด่าเสร็จเออฉันรักเธอสุดท้ายกลายเป็นว่าเขาก็ขอบคุณกูคุยกัน5
อร่อยกินนี้ด้วยดิ
ชั่วโมงกว่าใจเขาจะสงบพอเขาสงบลงเขาก็มีความสุขเขา
อิ่มเอาจานให้หน่อย
ใครหนทางน่ะที่มันอยู่ในเรื่องของทางความสุขสงบน่ะถ้าเราเสียเปรียบเสียอะไรบ้างไปเถอะ
อืม อืม
แต่ว่าโดยรวมมันมีความสุขสงบมันเกิดขึ้นก็ทำไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก อะไรวะ เยอะอ่ะ
นี่
แล้วนี่นะเกี๊ยวกรอบถังๆนะฮะ
เออ
อ่ะจบ
ฝากติดตามกับข้าวขี้เมานะคะทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ Amarin Tiwi ออนไลน์ด้วยนะคะ